สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่บ้านรีวิวมีเมนูแบบเร่งด่วนมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือแซนด์วิชนะคะ เราจะทำเลียนแบบนะคะ แซนด์วิชที่เขาขายในเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้าง นอกจากขนมปังแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นแซนด์วิชสเปรดนะคะ ยี่ห้อ คิว พี นะคะ ที่เป็นฉลากสีเขียวๆนะคะ อันนี้ส่วนตัวชอบรสชาตินี้นะคะ เพราะว่ามันอร่อยดีนะคะ แล้วก็บีบลงไปเลยบนแผ่นขนมปังนะคะ จากนั้นนะคะก็ทานะคะให้ให้อยู่ในช่วงของกลางๆแผ่นนะคะ เราจะไม่ค่อยทาไปทางขอบนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปใส่เครื่องทำแซนด์วิชนะคะ มันจะ ล้นทะลักออกมาได้นะคะ ไส้แซนด์วิชของยี่ห้อ คิว พี นี้รสชาติใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะราคาสูงไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ ขวดนึงเนี่ยซื้อมากินได้แบบเป็นเดือนๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้กินบ่อยมากนะคะ อันนี้เป็นผักโขมต้มสุกนะคะ แล้วก็เอามาสับหยาบนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกด้วยนะคะ เอามาใส่ลงตรงกลางแผ่นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้มันแบบกระจายกระจายออกนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็อย่าให้มันไป ติดชิดขอบเกินไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ มันจะทำให้ล้นทะลักออกมาได้นะคะ เวลาเราไปใส่เครื่องทำแซนด์วิชนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็นเนยถั่วยี่ห้อ เฮลตี้เมท นะคะ ยี่ห้อนี้เหมาะกับคนรักสุขภาพมากๆนะคะ เพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ อันนี้เป็นรสน้ำผึ้งนะคะ จะมีความหวานนิดหน่อยนะคะ ทานง่ายนะคะ เป็นรสน้ำผึ้งแบบเป็นแบบหยาบนะคะ บดหยาบนะคะ ชอบแบบบดหยาบนะ ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเวลาเคี้ยวมันจะโดนเนื้อถั่วนะคะ มันจะเป็นกรุบกรับกรุบกรับนะคะ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันเป็นก้อนหนาเกินไปนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาขนมปังอีกแผ่นนะคะ มาปิดด้านบนนะคะ อันนี้หนิงใช้ขนมปังอ่าเป็นโฮลวีตของยี่ห้อฟาร์มเฮาส์นะคะ และนี้เรามา warm นะคะ เครื่องทำแซนด์วิชนิดนึงนะคะ เสียบปลั๊กไว้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ พอมันเริ่มอุ่นๆ เราก็เอาแซนด์วิชที่เราใส่ไส้เรียบร้อยนะคะ มาวางเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดนะคะ ปิดฝาล็อกไว้นะคะ ก็รอนะคะ ตอนนี้รอให้ไฟนะคะ ไฟสีเขียวๆนะคะ มันติดขึ้นมา ถ้ามันติดขึ้นมาก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วค่ะ เวลาที่รอก็ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ แบบเร็วมากๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แซนด์วิชหน้าตาประมาณนี้ คล้ายในเซเว่นไหมคะ คล้ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไส้ของเราจะ โอเคกว่านะ เพราะว่ามันเป็นที่เราเลือกเองนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ไส้แบบนั้นเลยค่ะ ตอนหยิบก็หาอะไรคีบก็ได้นะคะ เพราะมันจะร้อนนะคะ หน้าตาประมาณนี้น่ากินมากๆเลย สีสันสวยงามนะคะ เราทิ้งไว้ให้มันเย็นนิดนึงนะคะ มันก็จะมีความกรอบของขนมปังนะคะ ก่อนจะทานก็ถ้าเราไม่ใช้มีดก็ใช้กรรไกรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ขาดของเซเว่นนะคะ ตรงกลางนะคะ เราใช้กรรไกรตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ มันจะได้ทานง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแซนด์วิชหน้าตาคล้ายในเซเว่นเลยนะคะ เราก็จะทานคู่กับกาแฟดำนะคะ นี่คือกาแฟดำค่ะ อาหารมื้อเช้าของเราเตรียมง่ายมากๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกับทางช่องแม่บ้านรีวิวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ